เยส เฮียชุดแฟนซีจัดเนี่ยแล้วก็ไปเดินแคทวอล์กเฮียอยากได้เสื้อสวยๆลาล่ามั่งว่ะจัดดีไหมเนี่ยแต่ชุดนี้ก็สวยนะ สวยมากอ่ะจริงๆผมเป็น เอฟ ซี Tomb Raider มากนะ โคตรชอบอ่ะ เนี่ยเนี่ยดูดิ หน้าหน้า Steam มันนี่แบบมีแต่ Tomb Raider อ่ะ ในเกมโปรดก็ Tomb Raider Tomb Raider Tomb Raider ปลอซื้อตอนลดราคา ราคาเต็มแพงเกินไม่มีตังค์ แล้วมันได้ด่านห่าเลยวะเนี่ยเฮ้ยแล้วกูไม่ได้เอากระเป๋าฮิวอะไรมาเลยว่ะชิบหายลืมอะไรเงี้ย แล้วใครพับไม้วะน่ะ อ๋ออีเฟิงหมิน ไอ้เข้าตู้ มึงเรียกเขามาทำไมอีอะไรเนี่ยชุดแคทวอล์กเนี่ย ทำอะไรอ่ะ อุ้ยระเบิดเลยกู ใครวิ่งอยู่ข้างหูวะ เฮ้ยตกใจหมดเลยเฮียเจ็บหน้าไปดิไอสัตว์ โอ้ ไอ้เหี้ยกูก็ว่าใครแม่งเดินอยู่ข้างหูกูวะไอ้เฮีย ก่อน เฮ้ยมันมาอีกแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงหัวใจเลยวะ โอ้ยแล้วกูทำอะไรอ่ะ เจ็บหน้าไปดิเวนโอ้ กดดิกดดิ อย่าไปอย่าไป ไอ้เชี่ย นี่กูมาเล่นไม้นี้ต่อ สวยสวยเพื่อนสวยทำดีทำดีรอรอ วายเจ็บหน้าไปดิวะ โอ้มันมาแล้วว่ะ อุ้ยโอ้โหตกใจหมดเลย นี่เสียงมันเบามากเลยมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ นั่นไง เออมึงมึงเอามึงเอาอีเฟอร์มินไปเลย เอาเฟอร์มินเลยเอาเฟอร์มินเลย เอาแล้วมึงวางไม้ทำไมน่ะยังไม่โอ้ เฮ้ย เจ็บหน้าไปดิเวนอะยัง กูหลงทาง I'm lost bro I'm lost มันมันทิ้งแล้วอ่ะ โอ้แตกอีกแล้ว เฮ้ยชาวจีนคนนี้ตายแล้วเนี่ย ตายจริง พาใครมาด้วยปะเนี่ย ฮิวดิฮิวดิ เออฮิวกูก่อน เดี๋ยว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 กูแบกเอง มาแล้วนั่นไงไปดิเอารอซอสเดี๋ยวแตกไปดิ <laughs> เออเจอกันเว้ยไอ้เหี้ยโทษทีวะ ไอ้โทษที ไอ้เหี้ยชาวจีนแม่งโกรธกูแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย กูน่าจะไปบล็อกมันไว้กูขอโทษว่ะกูคิดไม่ทันไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษ เออกูช่วยมึงเองเพื่อน มาอุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูช่วยมึงเพื่อนเพื่อนกูช่วยมึงเองไม่ต้องห่วง ไปเลยหนีไปเลยเพื่อนจงโบยบิน โง่ไอ้เหี้ยแม่งจะอุ้มกูเลยไป กูมาแล้วเพื่อน เฮ้ยครูบาช่วยมุ้ยเองด้วยเฮีย อาชิบหายแล้วแม่ง อุ้ยอุ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งเจ๋ง เฮ้ยกูกูต้องคานหนีว่ะไอ้เฮียว่ามัน กูจะได้หลุด เอาเอาเอามันมันไปไหนแล้ววะ อ๋อมันล่วงไปข้างล่างไอ้เหี้ย
You're a lifesaver.
กูยิวไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยมึงรีโคบน้อยอ่ะ โอ้โหแม่งมาดักทางอีก เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแม่งหล่อจัด ไปเจ้าบอยบินไอ้เหี้ยตัวแทงกู
Hey, whoa!
เออตัวแทงกูไปเลย <laughs> ไอ้โก้ ไอ้เหี้ยเจอกูลักลอกในหนึ่งสเต็ปอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โง่นี่ดักอ่ะมันดักอ่ะส้นตีนนี่แม่งดักอ่ะ ไปเลยเพื่อน หนีเร็ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราแยกกันก่อนเนาะ เฮ้ยฮิวก่อนเฮ้ยเอ้า มันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เจ็บไปดิ กูกูมีกูมีโดดไม้เร็วอ่ะ เอ้าไม่ใช่
No, no, no!
โอเค โอเคอยู่กูกระโดดเข้าตู้เฉยเลยอ่ะ กูควรไปทางไหนอ่ะกูไม่รู้เลยอ่ะ เฮ้ย น่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะไอ้นี่ก็มาเหมือนผีเลยสัตว์ ตกใจเลยแม่ง เดี๋ยวเวลาเฟิงหมิ่นไอ้เหี้ยนี่แม่งเพื่อนรักกูจริง ไปเลยไปเลยไปเลย หนีก่อนนะเหี้ยเอาตัวรอดก่อน ชิบหายตายคู่เลยกู ขอให้มันมี perk บิว เอ๊ะ เห็นกูป่ะน่ะ แงบส่องกูอยู่ใช่ไหม กูรู้ไม่แอบส่องกูอยู่ นั่นไง กูรู้เลย จงโบยบิน ไปเลยเพื่อน เอามันเอายีนั่นวะ มึงดูตัวเองดีๆแล้วกันเด้อกูช่วยแล้ว เดี๋ยวแล้วความตกใจเลยกูว่าแม่งโผล่กู ไปเลยเพื่อน แล้วตอนนี้กูควรทำอะไรดีวะเนี่ย โอ้โห ชิบหาย เอ้า ทำอะไร กูอยากชนะมันมากเลยว่ะ
Hello there.
Just a little further.
ไอ้เหี้ยแล้วกูลง แล้วกูลงมาเจอ กูซ่าหนีมาได้ กูโดดลงมาเจอเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูอยู่นี่ เอามาก่อน โอ้ มึงฆ่ากูเลยเออ คุย แม่งกูตีชิบหาย แม่งกูต้องตีชิบหายเลยเหี้ย เพื่อนเพื่อนกูตายเออ เพื่อนกูเสียเอากูโดนโมลิโอ้ ไอ้เหี้ยแม่งได้หีจัดเลยเว้ย เนี่ยกูตอนตายข้างเพื่อนรักกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย